ให้สร้อยสวยๆซื้อของอร่อยมาให้อะ ทำไมเธอไม่เอาสักอย่างเดียวอะฮะ ไม่ชอบของพวกนั้นเหรอ
ฉันไม่ชอบก็คือนาย เพราะงั้นนายจะให้อะไรฉันก็ไม่ชอบทั้งนั้น
เป็นแฟนฉันมันยากนักเหรอ ฉันตามจีบเธอมาตั้งนานอ่ะ แค่วันเดียวก็ได้
มันไม่ได้อยู่ที่เวลา วันนี้ฉันอยากออกมาพูดให้มันชัดเจน นายเลิกเสียเวลากับฉันได้แล้ว
ถ้าเธอดื่มเหล้าบนโต๊ะจนหมดฉันสัญญาจะไม่ตามตื้อเธออีก
คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้น
ต่อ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  โอ้ยไม่เมา
ชิ
เฮ้ยดูนั่นสิเธอไม่สนนายเลยสักนิดเดียวแต่บอกว่าเธอเสร็จนายแล้วอะฮะ
โถ่เอ้ย
รู้จักกันหรือเปล่าเหอะ
ฉันจะพิสูจน์ให้ดู
เอาเลย
โอ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้
อีเหยา
รุ่นพี่คะ เราขอเข้าชมรมยิงธนูได้ไหม
ได้สิ
เอองั้นช่วยแนะนำเราได้ไหมคะ
พวกเธอไม่ต้องแนะนำแล้ว
ต้องแนะนำสิคะ
ต้องแนะนำต้องแนะนำสิ
ได้ เดี๋ยวฉันเอาไปสมัครมาให้กันแล้วกันนะ
ดีใจจังอะ
หลบไป
ชิ อย่าทำเป็นหยิ่งสิ เมื่อคืนเราสนุกกันจะตายเหรอฮะลืมไปแล้วเหรอ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับฉันน่ะไม่ได้ยินหรือยังไง
นี่ ไว้หน้ากันหน่อยสิถ้าไม่ได้พนันกับพวกนั้นอ่ะ ฉันไม่สนเธอหรอกนะ ชิ ใครเขาจะสนเธอเล่าดูหุ่นเธอสิก็งั้นๆแหละ
อ๋อ
นี่อีกไงเพื่อน